Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me ครูตัง This video you guys are going to learn Thai from this news. ประชาชนต่อสู้กับโรคโปลิโอ ประชาชน means people ต่อสู้กับ means to fight โรคโปลิโอ means polio โรคโปลิโอเป็นอันตรายอย่างมากสำหรับเด็กเล็ก โรคโปลิโอ means polio เป็นอันตราย means is dangerous อย่างมาก means very สำหรับ means for เด็กเล็ก means small children ไวรัสทำให้เกิดโรค มันเคลื่อนที่ในที่สกปรก ไวรัส is a loan word from virus ทำให้ means causes เกิดโรค means the disease มันเคลื่อนที่ means it moves ในที่สกปรก means in dirty places มนุษย์พยายามยุติโรคโปลิโอมานานกว่า 35 ปี มนุษย์ means humans พยายามยุติ means have tried to end โรคโปลิโอ means polio มานานกว่า means for more than 35 ปี means 35 years คนรวยบริจาค 1.2 พันล้านดอลลาร์ พวกเขาต้องการหยุดโปลิโอ คนรวย means rich people บริจาค means donate 1.2 พันล้านดอลลาร์ means $1.2 billion พวกเขา means they ต้องการหยุด means want to stop polio means polio ผู้เชี่ยวชาญหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นในปีหน้า ผู้เชี่ยวชาญ means experts หวังว่า means hope that การเปลี่ยนแปลงนี้ means this change จะเกิดขึ้น means will happen ในปีหน้า means next year. Let's read the news together. โรคโปลิโอเป็นอันตรายอย่างมากสำหรับเด็กเล็ก โรคโปลิโอเป็นอันตรายอย่างมากสำหรับเด็กเล็ก ไวรัสทำให้เกิดโรค มันเคลื่อนที่ในที่สกปรก ไวรัสทำให้เกิดโรค มันเคลื่อนที่ในที่สกปรก มนุษย์พยายามยุติโรคโปลิโอมานานกว่า 35 ปี มนุษย์พยายามยุติโรคโปลิโอมานานกว่า 35 ปี คนรวยบริจาค 1.2 พันล้านดอลลาร์ พวกเขาต้องการหยุดโปลิโอ คนรวยบริจาค 1.2 พันล้านดอลลาร์ พวกเขาต้องการหยุดโปลิโอ ผู้เชี่ยวชาญหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นในปีหน้า ผู้เชี่ยวชาญหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นในปีหน้า This is the news that you learned today. If you love learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตัง and please follow my Facebook page and my Instagram as well. Thank you so much for learning Thai from news with me today, and see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.